พระอาจารย์เชิญท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคน ร่วมทำบุญสืบชะตา ทอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อเปิดดวง เปิดโชค เปิดทรัพย์ เปิดการงาน เปิดธุรกิจ โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีมังกร เป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่ จะได้บูชาคาถาพญานาคราช เพื่อรับทรัพย์ รับเงิน รับทอง รับข้าว รับของ ในวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2567 ที่วัดทุ่งขี้เสือ ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ในเวลา 9 นาฬิกา 39 นาที ชะตา เพื่อเปิดดวง เปิดทรัพย์ เปิดขุมเงิน เปิดขุมทอง ใครที่ไม่มีโชค ใครที่ดวงไม่ดี ใครที่ตกอับ ดวงอับเฉา มีปัญหา เชิญมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าและสืบชะตา เพื่อบูชาพญานาคราช เพื่อเรียกคาถา เรียกเงิน เรียกทอง เรียกข้าว เรียกของ โดยเฉพาะคนเกิดปีมะโรง โดยเฉพาะคนที่เกิดปีชงทั้ง 4 ปี และคนที่ดวงไม่ดี ท่านจะได้ร่วมทำบุญสืบชะตาทอดผ้าป่า เพื่อสมทบทุนในการซื้อดินถมที่ วัดทุ่งขี้เสือ ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ลำละ 300 บาท หรือตามเจตนาได้ ถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะนำโรงทานมาร่วม ก็อนุโมทนายิ่ง เจอกันที่วัดทุ่งขี้เสือ วันที่ 12 เมษายน ทำบุญ เพื่อรับปีใหม่ เพื่อรับสงกรานต์ เพื่อรับโชครับชัย ติดต่อได้ เจริญพร